เช้านี้ที่หมอชิ
มาดูใจกลางกรุงเทพมหานครกันบ้างนะคะเป็นเหตุการณ์ฆ่าโหดนะคะคือมีคนไปพบศพผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยนอนตายอยู่ในคอนโดมิเนียมแห่งหนึ่งนะคะคุณผู้ชมพอไปตรวจสอบสภาพศพแล้วเนี่ยคือชัดเลยว่าโดนฆาตกรรมนะคะตรวจสอบไปตรวจสอบมาผู้หญิงคนนี้เป็นชาวยูเครนส่วนคนที่เป็นคนลงมือก่อเหตุเนี่ยเป็นแฟนหนุ่ม
ครับ ครับ
ชาวโปแลนด์นะคะหลังจากที่ลงมือฆ่าแฟนสาวของตัวเองเสร็จปุ๊บจ้างรถแท็กซี่เนี่ยพาไปส่งที่จังหวัดสระแก้วล่าสุดค่ะตำรวจสามารถรวบตัวได้แล้วนะคะสำหรับคนที่ลงมือก่อเหตุคนร้ายรายนี้จับตัวได้บริเวณด่านอรัญญประเทศคือรอจะหลบหนีไปฝั่งกัมพูชาค่ะนี่คือจุดเกิดเหตุนะคุณผู้ชมตำรวจสน.วัดพระยาไกรตอนแรกเนี่ยได้รับแจ้งว่ามีคนไปพบศพผู้หญิงคนหนึ่งในห้องพักของคอนโดมิเนียมย่านเจริญราษฎร์แขวงบางโคร่เขตเขตบางคอแหลมกรุงเทพมหานครนะคะ พอไปตรวจสอบสภาพศพเพิ่มเติมเนี่ยศพนี้เป็นเพศหญิงอายุ ยี่สิบห้า ปีสัญชาติยูเครนนอนหงายอยู่ภายในห้องนอนแล้วลักษณะคือมีผ้าห่มสีขาวเนี่ยคลุมร่างภายในห้องเนี่ยยังเปิดแอร์อยู่เลยนะคะตอนที่ตำรวจไปถึงน่ะ ตรวจสอบตามร่างกายมีบาดแผลถูกแทงด้วยของมีคมเข้ากลางอกเลยหนึ่งแผลด้วยกัน บริเวณตั้งแต่ข้อมือซ้ายถูกหั่นจนขาดออกจากกันนะคะบริเวณลำคอมีบาดแผลโดนใบเลื่อยเลื่อยจนเกือบขาด นอกจากนี้ยังไปพบว่าตามร่างกายมีร่องรอยถูกเลื่อยด้วยเลื่อยมือหลายแห่ง แพทย์สันนิษฐานว่าเสียชีวิตมาแล้วประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
นอกจากนี้นะครับภายในห้องพักตำรวจยังไปพบเลื่อยมือขนาดหนึ่งฟุตครึ่งตกอยู่หนึ่งใบ
อันนี้ค่ะ
นี่นะฮะคุณผู้ชมครับส่วนข้าวของเครื่องใช้ของผู้เสียชีวิตนะฮะถูกรื้อค้นกระจัดกระจายและจากการสอบสวนเบื้องต้นนะครับทราบว่าผู้เสียชีวิตพักอาศัยอยู่กับแฟนหนุ่มอายุ ยี่สิบห้า ปีสัญชาติโปแลนด์ครับทั้งคู่เนี่ยเป็นนักท่องเที่ยวก็เดินทางเข้ามาที่ประเทศไทยและนี่เป็นภาพกล้องวงจรปิดสามารถบันทึกภาพได้นะฮะ นี่ครับทั้งสองท่านนะครับคือเข้ามาที่ประเทศไทยตั้งแต่วันที่
อืม
ยี่สิบเก้า เมษายนที่ผ่านมาแล้วก็มาเช่าห้องดังกล่าวนี่แหละครับ นี่นะครับเป็นช่วงเวลาประมาณสักเที่ยงของเมื่อวานนี้ยังพบว่าฝ่ายชายเนี่ยได้เก็บกระเป๋าเรียกรถแท็กซี่ออกไปด้วยนะครับหลังจากก่อเหตุนะครับคุณผู้ชมครับ ตำรวจก็ได้เชิญแท็กซี่คนดังกล่าวมาให้ข้อมูลใช่ไหมคุณปุ้ยนี่ฮะนี่ฮะเป็นภาพที่เขาออกมาเห็นไหมมีกระเป๋าด้วยในลิฟต์เนี่ยเห็นไหมฮะ
ค่ะ
ลงมาแบบใจเย็นๆนิ่งๆ
เออ ค่ะ คือตำรวจเชิญตัวคนขับรถแท็กซี่เนี่ยมาให้ข้อมูลนะคะคนขับเล่าบอกว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยเรียกตนเองพร้อมกับนำโทรศัพท์เนี่ยมาเปิดแอปพลิเคชันแปลภาษาบอกว่าต้องการเล่นคาสิโน แต่น่าจะแปลผิดพลาดหรือเปล่ามาทราบภายหลังว่าจะให้พาไปทำไมรู้ไหมคะ ไป
ซื้ออุปกรณ์
ไปซื้ออุปกรณ์ทำความสะอาด
อืม
ด้วยความไม่รู้ก็เลยพาไปบ่อนใกล้เคียงใกล้เคียงในพื้นที่เนี่ยแต่คือไม่มีบ่อนให้เข้าอะค่ะ
อืม
จากนั้นผู้ก่อเหตุก็เลยนำโทรศัพท์มือถือแปลภาษาเนี่ยมาให้ตนดูอีกครั้งหนึ่งแล้วก็บอกว่าต้องการทำความสะอาดตอนนั้นเนี่ยยังไม่ทราบว่าต้องการทำความสะอาดอะไรนะคะคนขับรถแท็กซี่บอกแบบนี้จนกระทั่งชายคนนี้คือแปลข้อความอีกทีบอกว่า ตกใจเลยอ่ะคนขับรถแท็กซี่บอกนะต้องการทำความสะอาดศพ
อืม อืม
ก่อนที่ชายคนนี้จะบอกให้ไปที่คอนโดมิเนียมและให้ตนเองเนี่ยช่วยทำความสะอาด ก็เลยรู้สึกเอะใจนะคะแต่ไม่กล้าตามขึ้นไปตอนนั้นนะคะก็เลยมีการแจ้งนิติบุคคลให้ไปดูที่ห้องดังกล่าว
ครับ
ต่อมาก็เลยมาพบศพเนี่ยนะคะ
ครับ
จะไปเล่นบ่อนคาสิโน
อืม
ผมพาไปบ่อน
อืม
พาไปถึงทางนู้นเขาไม่ให้เข้า
อืมเอาพาไปแล้วด้วย
พาไปแล้วไม่ให้เข้าผมเลย
ตอนนั้นประมาณกี่โมงครับ
เกือบสิบโมง
สิบโมงเช้า
ครับ ผมก็พามาที่บ่อน มาถึงมันก็ไม่ให้เข้าอยู่
อืม
แล้วมันข้อความมันแบบว่า
โทรศัพท์
ภาษาอังกฤษเนี่ยพิมพ์เป็นภาษาไทยอ่ะ
อืม
ฉันต้องการทำความสะอาด
อืม
แล้ว
เราก็งงไงทำความสะอาดอะไรวะ
แล้วมารู้ได้ไงว่าเขาฆ่าคน
ไม่ยังไม่รู้
ตอนนั้นยังไม่รู้ว่าพาตะเวนไปก่อนมันจะบอกเล่นเล่นไพ่เล่นคาสิโน
พอขับมาใกล้ๆถึงโรงแรมแชงกรีล่าเนี่ย
อืม
ฉันต้องการทำความสะอาดศพ
อืม
ผมก็เอะใจ
ให้พี่ดู
ล่าสุดนะคะตำรวจสามารถควบคุมตัวผู้ก่อเหตุรายนี้ได้บริเวณด่านอรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วขณะที่รอหลบหนีข้ามไปฝั่งกัมพูชานะคะ
ครับ
แล้วก็มีการส่งตัวมาสอบสวนที่ในจุดเกิดเหตุก็คือท้องที่ที่เกิดเหตุสน.วัดพระยาไกรเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยผู้ชายคนนี้แหละค่ะเป็นชายชาวโปแลนด์นะคะ
ครับ ครับ
ก่อเหตุฆ่าแฟนสาวตัวเองซึ่งเป็นชาวยูเครนค่ะ
อืม
เช้านี้ที่หมอชิต